Why you picture me?
สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> สุดสิพาไปเก็บอันแบล็คเบอร์รี่มื้อนี้วันนี้วันหยุดนะคะ วันเสาร์ที่6หรือเปล่า วันที่6หรือเปล่า เดี๋ยวพาไปเก็บแบล็คเบอร์รี่นะคะ ทุกคนเยอะมากจำได้บ่หม่องที่ข้อยพาไปเก็บสตรอเบอรี่ แล้วตรงข้างทางอะมันจะมีแบล็คเบอร์รี่แบบดกมากและเยอะมาก ตอนนี้แบล็คเบอร์รี่เริ่มสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวสิพาไปเก็บพี่น้อง ไปไปไปกันเลย อย่าเว้าหลายยายห่าง เจอ This zoom and it's already start.
Sure.
Oh my god. ทุกคนดูมันเยอะมากอะ Guck mal. โซเฟีย โอ้ย โอ้ย Guck, guck. โอ้ ทุกคนดูกิ่งนี้ค่ะ คือมันเยอะมากอะแล้วเก็บไม่เป็นเลย ดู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  เยอะมากเลยนะเนี่ย เก็บจนวินแน่เลย แต่ว่าเดี๋ยวค่ะ แป๊บเดียวดูค่ะทุกคน <laughs> Schnell pick up.